สวัสดีครับสำหรับงานคิ้ว งานบัว หรือการสร้างลวดลายประดับที่อาจจะใช้วัสดุไม่ว่าจะเป็นปูน เป็นไม้ หรืออื่นๆ คลิปนี้เราจะนำวัสดุกลุ่ม PU นำมาหล่อเป็นชิ้นงานที่ได้ความเบา แข็งแรง และมีลวดลายที่สวยงาม งานดิบที่ได้ออกมาจะมีสีเหลืองอ่อน มีความแข็งแรงและเบา ลักษณะคล้ายๆไม้ หรือจะเรียกไม้เทียมก็ได้ครับ สามารถนำมาทำสีได้ตามต้องการนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายงานเลยครับ ทั้งงานที่เรามาทำเป็นคิ้ว เป็นบัวประดับ เพราะมีความแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา ใช้ทดแทนไม้ในงานเฟอร์นิเจอร์ โดยลดเวลาไม่ต้องใช้การแกะสลัก ลดใช้แรงงานได้มากเลยครับ เริ่มจากเราสร้างต้นแบบที่เราต้องการ จากการปั้น พิมพ์ 3D หรือกัด CNC แล้วนำมาทำแม่พิมพ์ซิลิโคน วิธีการทำแม่พิมพ์ กดที่ลิงก์ขวาบนได้เลยครับ การหล่อชิ้นงาน ทาวัสลีนบางๆที่แม่พิมพ์ เราจะทาผิวชั้นแรกด้วย PU เคลือบ เราต้องเขย่า part A ให้เข้ากันก่อน แล้วชั่ง part A 4 ส่วน ต่อ part B 1 ส่วน คนแรงๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทลงแม่พิมพ์แล้วทาให้ทั่ว รอให้ PU เคลือบเซตตัวประมาณ 10-15 นาที แล้วใช้ pu foam แข็งฟู 10 เท่า เทเพื่อสร้างเป็นเนื้อ ผสม part A และ part B อัตราส่วน 1:1 คนแรงๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเทลงบนแม่พิมพ์ แล้วใช้แผ่นอะคริลิกที่หุ้มด้วยพลาสติก กดปิดแม่พิมพ์ไว้ รอจน PU foam เซตตัวประมาณ 15 นาที แล้วแกะชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ เราจะได้ผิวงานที่เป็น PU เคลือบ ที่มีความสวยงาม ไส้ในที่เป็น PU foam ที่มีความแข็งแรง แล้วขัดแต่งให้เรียบร้อย เมื่อเราจะทำสี เราจะใช้อะซิโตนเช็ดที่ผิวชิ้นงานเพื่อเปิดผิว อะซิโตนจะขจัดคราบวัสลีน หรือเคมีอื่นๆที่ตกค้าง เพื่อการยึดเกาะของสี จากนั้นก็นำไปทา หรือจะพ่นสีได้ตามต้องการครับ กลุ่ม PU เป็นกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับงานทดแทนวัสดุธรรมชาติ ซึ่งนับวันยิ่งจะหายากขึ้นเรื่อยๆ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกลุ่มนี้คือ มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เป็นวัสดุที่ไม่ติดไฟ และที่สำคัญปลวกไม่กิน ใครที่ตามหาวัสดุแบบนี้อยู่ ทดลองใช้กันได้เลยนะครับ ทำได้ไม่ยาก หาต้นแบบนำมาทำแม่พิมพ์และหล่อเป็นชิ้นงาน ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรือจะสั่งซื้อสินค้าก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ